ไงฉันเมลานีจากฝรั่งเศส แม่ฉันตายตอนคลอดฉันและพ่อก็เลี้ยงฉันมาลำพัง พวกเรามีบ้านสวยๆในย่านที่ดีที่สุดของปารีส นี่องค์หญิงอันนี้ของลูกนะ ว้าว พ่อเอาใจฉันและซื้อของแพงๆให้ด้วย พวกเราตัวติดกันเลย ท่านพาฉันไปเที่ยวกับเพื่อนของท่านด้วย เย้ หนูชนะ วันหนึ่งพ่อซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ฉันด้วย วิเศษเลยค่ะ พ่อสอนฉันขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเราก็ชอบแข่งกันประจำ ทุกอย่างเปลี่ยนไปตอนฉันอายุ 16 วันนั้นพ่อกับฉันใช้เวลาด้วยกัน แต่พอเรากลับบ้านก็มีตำรวจรอเราอยู่ คุณถูกจับแล้ว ไม่พ่อคะ พ่อฉันโดนข้อหาลักทรัพย์ เพราะงั้นท่านก็เลยมีเงินไปซื้อบ้านหลังโตและของขวัญแพงๆมาให้ฉัน แม้หลักฐานจะแน่นหนา ฉันก็เชื่อไม่ลงว่าพ่อเป็นอาชญากร ตอนท่านโดนจับกุม ฉันก็โดนส่งไปบ้านเด็กกำพร้า พ่อเธอเป็นขโมยอะถ้าฉันเป็นเธอฉันคงเปลี่ยนนามสกุลแล้วย้ายประเทศอะเอ้ยเงียบเลยนะ การพิจารณาคดีของพ่อนั้นเปิดเผยมากและไม่นาน ทั้งปารีสก็คุยกันเรื่องนี้ เด็กๆที่บ้านเด็กกำพร้าชอบล้อเลียนฉัน วันหนึ่งฉันทนไม่ไหวแล้วและหนีเข้าป่า ฉันอยากอยู่คนเดียวแล้วก็หลงทาง เฮ้ยในนี้หนาวจังเลย ฉันใช้เวลาเย็นนั้นในป่า แล้วกว่าจะหาทางกลับได้ก็ตอนเช้า หนีไปทำไมจ๊ะ เราตามหาหนูทั้งคืนเลยนะ หนูรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ เพราะว่ารู้สึกกังวลและต้องทนหนาวทั้งคืน ฉันก็เป็นไข้แล้วก็นอนบนเตียงตลอดเดือน น่าเสียดายนะ ผมเธอสวยมากเลยจำเป็นต้องตัดนะครับ หลังหายดีฉันก็คิดว่าได้เวลาเปลี่ยน ฉันแอบหนีออกจากบ้านเด็กกำพร้าอีกครั้ง แต่คราวนี้ฉันไปร้านเสริมสวยถูกๆ ฉันย้อมผมแล้วก็ไปสักมา เฮ้ย พ่อกับฉันอยากมีรอยสักเข้าคู่กัน แต่ท่านโดนจับซะก่อนจะได้ทำ ระหว่างกลับบ้านเด็กกำพร้า ฉันก็เห็นมอเตอร์ไซค์คุ้นๆ ของฉันนี่ พ่อสอนฉันสตาร์ทเครื่องโดยไม่ต้องใช้กุญแจ ฉันก็เลยไม่ต้องเดินกลับบ้านเด็กกำพร้า ในเย็นนั้นฉันโดนเรียกไปออฟฟิศผู้อำนวยการ เด็กคนนี้ขโมยมอเตอร์ไซค์อ่ะเธอคงทำตามพ่อตัวเอง อย่ามาว่าพ่อนะ และมอเตอร์ไซค์นั่นของหนู ของของเธอโดนยึดทรัพย์ไปหมดแล้วนะ มอเตอร์ไซค์ของเธอโดนขาย และมีเจ้าของใหม่ นี่จะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เธอโดนตักเตือนถ้าโดนจับได้อีกเธอลำบากแน่นอนเลย มอเตอร์ไซค์ฉันโดนเอาไปอีกครั้ง ก่อนที่ฉันจะได้กลับห้องตัวเอง หญิงชราคนหนึ่งก็เดินเข้ามา คุณเป็นใครแล้วมาทำอะไรคะ ฉันคุณนายปีเตอร์ คุณนายปีเตอร์ คุณย่าเหรอ ฉันจำได้ว่าเห็นท่านในรูปถ่ายครอบครัว แต่คุณย่าไม่ชอบพ่อและฉันไม่เคยเจอท่านเลย ฉันอยากพาเมลานีกลับบ้านไปด้วยไปอยู่ที่อเมริกาน่ะทำไมถึงเพิ่งมาหาหนูตอนนี้ล่ะ ไม่สำคัญหรอก ไปเก็บของได้แล้ว หนูอยากเจอพ่อก่อนน่ะ คุณย่าไม่ปลื้มนักแต่ท่านก็ยอม ขอโทษนะองค์หญิง พ่อเป็นพ่อที่ไม่ดีเลย ไม่ใช่นะ บอกที่ว่าพ่อโดนใส่ร้ายและพ่อไม่ได้ผิดอะ ขอโทษนะ แต่ว่าพ่อผิดจริง และควรโดนลงโทษแล้ว พ่ออยากให้ลูกเริ่มใหม่และลืมพ่อไปกับคุณย่านะ แบบนั้นดีกว่า ยังไงหนูก็รักพ่อนะคะ คุณย่าอยู่ในเมืองเล็กๆ ฉันเคยเป็นนักเปียโนชื่อดัง หวังว่าเธอจะมีรสนิยมดนตรีที่ดีนะ บ้านนี้ห้ามมีเพลงพื้นๆเด็ดขาดเลย คุณย่าฉันถือว่าสุดทนเลยถ้าให้พูดจริงๆ 2-3 ปีก่อน พ่อหลานส่งรูปของหลานมาให้ ในรูปผมหลานออกจะสวยอะเฮ้ยยังไงหลานก็ต้องเลี้ยงผมให้ยาวใหม่ ย่าจองช่างทำผมดีๆไว้แล้ว หลานจะได้ย้อมคืนเป็นสีเดิมไง หนูชอบสีผมตอนนี้และจะไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ ไม่นานฉันก็ไปโรงเรียนใหม่ ฉันรู้จักท่าเจ๋งๆอยู่นะ ดูแลจำซะล่ะ ระวังหน่อยสิ จะชนฉันอยู่แล้วเนี่ย แบบนั้นนายเรียกเจ๋งเหรอ คิดว่าตัวเองทำได้ดีกว่าเหรอ เอามอเตอร์ไซค์มาสิเดี๋ยวโชว์ให้ดู ได้สิ ขอเด็ดๆนะ เธอเก่งมากเลย จะว่าไปฉันเดมอน ฉันเมลานี คืนนี้อยากขี่รถเล่นกันมา จะลองคิดดูนะ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เธอเท่มากๆเลย แต่ว่าเธอควรห่างๆเดมอนไว้หน่อยนะ เขาอันตรายมากนายชื่ออะไรนะ ใคร ขอพูดให้ชัดเลยนะใคร ฉันสิที่อันตรายน่ะพอฉันกลับบ้านก็ต้องมาเจอกับเซอร์ไพรส์ ย่าซื้อเสื้อผ้ามาใหม่ ไปปล้นพิพิธภัณฑ์มาเหรอ เชยอย่างนี้ไม่ใส่หรอก ย่าให้หนูลงเรียนดนตรีด้วยนะ หลานจะใส่ชุดแบบนี้ไปเรียนไม่ได้ หนูก็ไม่ได้อยากเรียนนะ เดี๋ยวย่าซื้อเครื่องดนตรีดีๆให้เลย ถ้าอยากซื้ออะไรให้หนูขอมอเตอร์ไซค์ดีกว่า เหมือนคุณย่าและฉันคุยกันคนละภาษาเลย ท่านทำฉันหัวจะปวด เธอยังไม่ได้ไปนั่งรถกับฉันเลยนะ ยังตัดสินใจทันนะ เดมอนพาฉันไปที่อาคารร้าง เพื่อนเขารอเราที่นั่น ขอต้อนรับสู่ชมรมเด็กแว้นของเรา ฉันเช่ามอเตอร์ไซค์มาให้ นี่รวยมากเหรอนายอ่ะ พ่อแม่ฉันรวย วันถัดมาฉันเจอตุ๊กตากระต่ายในล็อกเกอร์ จากเดมอนเหรอ ไม่ใช่หรอก เฮ้ย น่าจะเดาได้ตั้งแต่แรก ที่โรงเรียนคายตามฉันไม่ห่าง เขาเปิดประตูห้องเรียนให้ ส่งหนังสือเรียนให้ และให้ของน่ารักน่ารัก ทำไมไม่ใช้เขาให้เป็นประโยชน์นะ ฉันชอบไปเที่ยวกับพวกเดมอนและเพื่อนๆ และเริ่มจะเรียนตามไม่ทัน ฉันลืมเขียนเรียงความชีววิทยาน่ะ ช่วยหน่อยได้มะ แน่นอน ไว้ใจฉันได้เลย ฉันคิดว่าคายนี่มันเหยสิ้นดี ฉันไม่ใช่คนไม่ดีนะ พูดจริง คายก็แค่พยายามเอาใจฉันมากเกินไปเฉยๆเองอะเมลานี คืนนี้ไปคอนเสิร์ตการกุศลกันนะ อยากขึ้นแสดง โอเคค่ะ แต่งตัวแบบนี้ไปไม่ได้นะ ใส่ชุดที่ย่าซื้อให้สิ จ้างให้ก็ไม่เอา คุณย่ากับฉันทะเลาะกันอีกแล้ว และแทนที่จะไปคอนเสิร์ตการกุศลฉันก็ไปหาเดมอน นี่ครับโปรดฉันเลยนะ ไปมันส์กันเลย มีจุดหนึ่งที่เราอยู่ใกล้กันมาก เดมอนโน้มมาแล้วก็จูบฉันที่แก้ม ใจฉันเริ่มเต้นแรงมาก เหมือนกับตอนอยู่ในสนามแข่งรถไม่มีผิดเลยละค่ะ หายไปไหนมาเนี่ย รู้ไหมว่ามันกี่โมงแล้ว ไปกับเพื่อนมาค่ะ คืนนี้ย่าได้รับคำเชิญไปแคมป์ดนตรีมา วัยรุ่นที่มีความสามารถจะไปสนุกและหัดทำเพลงกันที่นั่น มันดีต่อหลานนะ แต่ว่าเพื่อนย่าสอนที่แคมป์แห่งนั้นน่ะ ถ้าไม่อยากเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างน้อยก็ช่วยย้อมผมมาหน่อยสิ อย่าให้ย่าขายหน้า ย่าเอารูปตอนหลานไว้ผมหลอนยาวทุกคนได้ดูแล้ว สวมซะ นั่นเป็นฟางเส้นสุดท้ายฉันปรี๊ดเลย หนูจะไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อใครหรอก หนูไม่อยากไปแคมป์นั้นด้วยซ้ำอะดนตรีคลาสสิกไม่ใช่แนวทางของหนู คืนหนึ่งเดมอนถามฉันว่าอยากจะไปขี่รถเล่นอีกไหม ร้านฮาร์ดแวร์เหรอ มันปิดแล้วนะ รอเราตรงนี้นะ เดมอนกับเพื่อนเขาเข้าไปในร้าน ฉันมองว่ามันแปลกๆที่พวกเขาเข้าไปง่ายๆเลย อะไรเนี่ยหนีเร็ว นี่พวกนายปล้นร้านค้าเหรอ อะไรเนี่ยเดมอน พ่อแม่นายรวยไม่ใช่เหรอ นี่เอาความตื่นเต้นไงคนสวย ฉันจะไม่มีเอี่ยวด้วยหรอกนะ ฉันดูต้นทางให้อะเราพวกเดียวกันแล้ว อย่าขยับนะ เราวิ่งไปที่มอเตอร์ไซค์แต่เดมอนสะดุดล้ม ฉันอยากจะวิ่งแต่ว่าทิ้งเขาไปไม่ลงอะ ได้ตัวแล้ว เมลานีคูเปอร์ นี่เธอเป็นลูกสาวของริชาร์ดคูเปอร์ หัวขโมยชื่อดังจากปารีสหรือเปล่าเนี่ย พูดอะไรกันเน่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลย ไม่นานพ่อของเดมอนก็มาถึง อันนี้มากพอให้คุณปล่อยลูกชายผมมา ครับเขาไปได้ครับ แต่เด็กผู้หญิงห้ามไป ฉันนึกว่าเดมอนจะช่วยฉัน แต่เขาเดินไปโดยไม่พูดอะไรเลย ฉันรอจนตำรวจไม่ทันมองแล้วก็แอบออกมา หนูจะไปแคมป์และยอมใส่วิกด้วย เราไปวันนี้ใช่ไหมคะ นี่หนูไปก่อเรื่องมาหรือไง เปล่าหนูก็แค่ทะเลาะกับแฟนน่ะ ด้วยปาฏิหาริย์ฉันไม่ตกรถบัส แล้วไปถึงแคมป์ในเช้าวันรุ่งขึ้น เมลานีใช่ไหมหลานสาวของคุณนายปีเตอร์ มาจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆ สาวๆกับหนุ่มๆนอนแยกหอกัน รวมถึงชายหาดด้วยฉันจะเรียนที่นี่นะจ๊ะ ที่นี่ก็ดีนะคะ เสียงปวดประสาทนั่นมันอะไรอะปิดเลยนะ เลือดหูจะออกแล้ว อันนี้โน้ตอะไรเมลานี เค นี่พูดจริงปะโน้ตแบบนั้นมีที่ไหนกันล่ะ พวกสาวๆในแคมป์ทำฉันประสาทจะกิน วันหนึ่งฉันทนไม่ไหวแล้วก็หนีมาที่หาดฝั่งผู้ชาย เฮ้ย ไม่มีใครมากวนฉันได้แล้ว ฉันมองคลื่นอยู่ก็ได้ยินเสียงฝีเท้ามาจากข้างหลัง เมลานีเธอจริงๆเหรอ นายมาทำอะไรอะฉันเล่นฟลุตเนอะ และที่นี่ก็เป็นแคมป์ดนตรีที่ดีนะ เฮ้ย นายนี่หมดหวังยิ่งกว่าฉันอีก ฉันเห็นเธอบนบัส และคิดว่าตัวเองจำผิดแต่ว่าไปกินได้เลยนะ ฉันไม่หิวอะลองสิอร่อยมากเลยนะ ทำอะไรของนายเนี่ย ผมฉันสกปรกหมดแล้ว ขอโทษนะ ให้ฉันช่วยไหม เลิกยุ่งก็พอนะฉันต้องเข้าห้องน้ำเพื่อไปล้างออก เศษขนมบ้าๆในเต็มผมไปหมดเลย ทำไมเข้านานนักอะผู้หญิงเหรอเนี่ยทำอะไรเนี่ย ฉันจัดวิกแล้วก็รีบออกมาก่อนคนอื่นจะเห็นฉันอีก อยู่นี่เอง ครูตามหาเธออยู่นะ บอกว่าฉันนั่งเรือหนีไปสิ วินาทีต่อมาฉันก็ได้ยินเสียงแปลกๆแล้วก็ เฮ้ย ผมฉัน นกมารุมจิกฉัน คงจะยังมีเศษขนมที่หัวฉันแน่ๆเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่สมควรโดนแล้ว ชิวไปเลยนะ เธอโอเคมะไม่เป็นไรหรอก เธอพลาดมื้อค่ำนะ ช่างเถอะนะคราวนี้ไม่ใช่แครกเกอร์เหรอ ขอบใจนะ น่าแปลกที่ไคเป็นคนที่น่ารำคาญน้อยที่สุดในแคมป์ วันหนึ่งฉันเจอเขาที่หาด เขาเป็นมือฟลุตที่เก่งมาก นึกว่าเธอไม่ชอบเพลงคลาสสิกซะอีกอะโอเค ฉันยอมรับ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น พอฉันบอกว่าคุณย่าฉันเป็นใคร เขาดีใจใหญ่เลย คุณนายปีเตอร์เหรอ จริงเหรอ เธอเป็นตำนานเลยนะ ฉันฝันว่าอยากจะเจอเธอ ฉันรู้ตัวในวินาทีนั้นว่าไคไม่ได้เห่ยอย่างที่คิด เขาเป็นหนุ่มธรรมดาก็แค่ขี้อายไปหน่อย ไงคะย่า มีใครมาหาหนูไหม ไม่ เป็นห่วงแฟนหนุ่มเหรอ ก็ประมาณนั้นนะคะ น่าแปลกนะคะ ตำรวจไม่ได้มาตามฉัน ฉันคิดว่าถ้าพวกเขาจะตามตัวก็ตามได้อะท้องไส้ฉันปั่นป่วนเลยตอนออกจากแคมป์ แต่ดูจะไม่มีใครหาฉันเลย และฉันก็กลับไปเรียนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมลานีเดี๋ยวก่อนนะ เราคุยกันได้มะคายบอกไอ้แมลงหวี่ที่ตอมหูฉันให้ไสหัวไปทีนะ ฉันเริ่มนั่งข้างคายในคาบ เรากินมื้อเที่ยงโต๊ะเดียวกันด้วย เฮ้ย นายบอกว่านายอยากจะเจอย่าฉันใช่ไหม หลังเลิกเรียนมาบ้านฉันสิ ไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวจริงอะไม่สิ ชื่นชมมากเลยนะครับ เมลานีบอกว่าจะเป็นมือฟลุตอยากเล่นด้วยกันไหมล่ะ เป็นเย็นที่ดีอย่างคาดไม่ถึงเลย ฉันไม่ได้หงุดหงิดที่พวกเขาคุยกันเรื่องดนตรีคลาสสิกเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยด้วยคายกับฉันไปเรียนด้วยกันในวันถัดมา โอ้ยบ้าจริง เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยไม่มีอะไรหรอก ฉันเห็นว่ามีอะไรกวนใจเธอ เชื่อใจฉันได้นะ ฉันไม่ค่อยเชื่อแต่ก็อยากคุยกับใครสักคน รู้ตัวอีกทีฉันก็บอกใครเรื่องพ่อแล้วก็เรื่องวุ่นวายที่เดมอนลากฉันไปพัวพันด้วย นายเป็นคนดีนะ ตอนนี้คงไม่อยากมาสุงสิงกับลูกสาวอาชญากรหรอก เดมอนเฮงซวยจริงๆ ถ้าฉันได้มีแฟนอย่างเธอคงจะดีใจมากเลย ขอโทษนะคะแต่ฉันมองนายเป็นเพื่อนน่ะพอฉันมาโรงเรียนในวันรุ่งขึ้น ฉันก็รู้ทันทีว่ามีอะไรแปลกๆ ทุกคนซุบซิบกันลับหลังฉัน แล้วก็ชี้ที่ฉัน ลูกสาวหัวขโมย พอฉันเห็นพาดหัวข่าวเรื่องพ่อเลือดในตัวฉันก็เย็นเฉียบ นายเอาเรื่องฉันไปบอกทุกคนน่ะ นี่เอาคืนที่ฉันปฏิเสธนายเหรอ เมลานีฉัน ออกไปกันเถอะ ต้องการอะไรอ่ะ สมน้ำหน้าเหรอ ฉันไม่สนว่าพ่อเธอเป็นใคร ฉันสนใจแค่เธอ ฉันรู้ว่าเธอโกรธฉัน แต่ฉันไม่ได้ทิ้งเธอนะ ตำรวจไม่ได้ตามหาเธอใช่ไหมะฉันคุยกับพ่อแล้วท่านก็เคลียร์ให้อะพอเดมอนอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็คืนดีแล้วก็เริ่มคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เมลานีเธอมีเวลาไหม อยู่ให้ห่างเธอเลยคายไม่ได้มาเยี่ยมเราสักพักแล้วนะ ลืมเขาไปเถอะ ทะเลาะกันเหรอ เขาหักหลังหนู พอฉันบอกคุณย่าทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่รู้ท่านถึงดูครุ่นคิดขึ้นมา ย่าคิดว่าคายไม่ทำแบบนั้นหรอกคายเขาเสแสร้งไม่เป็นเหมือนหลานอะพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย ย่าอยากให้หลานพูดถึงเรื่องการปล้นนะ ย่ารู้ได้ยังไง ย่าเองก็โกหกหลาน หลังหลานไปแคมป์ตำรวจก็มานี่ แต่ด้วยชื่อเสียงและเส้นสาย ย่าก็โน้มน้าวจนพวกเขาปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป เดมอนโกหกฉันเหรอ ขอโทษที่ไม่ได้บอกย่านะคะ หนูไม่ได้ปล้นร้านนั้น แต่กลัวย่าจะไม่เชื่อหนู ย่าเชื่อหลานนะเมลานี ในเย็นนั้นฉันไปที่อาคารร้างที่เดมอนชอบไปประจำ ได้ยินว่าเมลานีบอกไอ้เนิร์ดคายเรื่องพ่อเธอมา จะเอาแต่เมินฉันฉันก็เลยสั่งสอนซะเลยอะนายก็เลยบอกความลับเธอกับทั้งโรงเรียนงั้นเหรอ จะใส่ร้ายคายแล้วก็ได้เมลานีคืนมาไง เฮ้ยฉันกำลังจะปรี๊ดแตกออกมาแล้วค่ะ แต่ก็ซ่อนความรู้สึกเอาไว้ แล้วเดินไปหาเดมอนด้วยรอยยิ้มหวานแทน เอ้าว่าไงที่รัก ฉันไม่ใช่ที่รักนาย อีกอย่างนายขี่มอไซค์ห่วยและเพื่อนนายก็แค่ไม่กล้าบอก เธอว่ายังไงนะฮะ ฉันทิ้งนายแล้วเอามอเตอร์ไซค์ไป ฉันไม่อยากได้แล้ว เมลานี ฉันรู้ว่านายไม่ได้บอกใครเรื่องความลับฉัน ขอโทษที่ด่วนสรุปไปแบบนั้นนะ ฉันไม่โกรธเธอหรอก อันที่จริงจริงของเธอนะ เธอดีเกินไปคือว่าเธอเจ๋งมาก ส่วนฉัน เงียบได้แล้วนะ เวรกรรมมีจริงนะคะ รวมถึงกรรมดีด้วย หลังจากฉันขอโทษใครจู่ๆย่าก็ขอโทษฉันด้วย ย่าคิดอยู่นานแล้วรู้ว่าย่าไม่ยุติธรรมกับหลานเลย เมลานีหลานเป็นตัวหลานเอง และย่าจะไม่พยายามเปลี่ยนตัวหลานแล้ว ตลอดมาย่าแค่กลัวว่าหลานจะเป็นแบบพ่อหลาน พอย่ารู้ว่าเขาโดนจับ ย่าก็หัวใจวายเลย กว่าจะมารับหลานก็1 เดือนให้หลังน่ะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ หนูก็ขอโทษค่ะ หนูรู้ว่าหนูดื้อแล้วก็ทำให้ย่ากังวล ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้น คุณย่าซื้อมอเตอร์ไซค์ราคาแพงให้ตอนคริสต์มาสด้วย อย่างที่คุณคงเดาได้ ใครกับฉันเป็นแฟนกัน เขาไม่ใช่หนุ่มในฝันของฉัน แต่เขาเข้าใจฉันดีกว่าใครเลย ฉันคิดถึงพ่อท่านทำพลาดไปแต่ฉันก็จะรักท่านอยู่ดี